สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางเก็บตกขบวนสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางขนมไทยล่างของแอดชายกูล สูตรอยู่ฝั่งทางซ้าย ได้หกหนึ่งแปดเจ็ดกับสี่ห้าอาจารย์มัดได้ทั้งหมดเก้าชุด มีหกสี่หกห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าแปดสี่แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้าแล้วก็เก้าห้า ชุดที่ชอบมีอยู่สี่ชุด มีหกห้าแปดห้าเจ็ดห้าแล้วก็เก้าห้า วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนล่าฝัน ชุดสองตัวชุดนี้อาจารย์บอกว่ามาได้ทั้งเหนือทั้งใต้ คำนวณได้ทั้งหมดหกชุดนะครับมีสองเจ็ดสามเจ็ด สองแปดสามแปด สองเก้าสามเก้า อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรใหม่นะครับทดลองงวดแรก ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดรัฐเกตแก้วสิริอาจารย์ทำได้ทั้งหมดหกชุด มีศูนย์ สาม ศูนย์ หก สี่ สาม สี่ หก หก สามแล้วก็หก แปดนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดปิยพงศ์หรือว่าแอดปิยะแผน สูตรคำนวณวิ่งเล่นๆของอาจารย์ได้ห้ากับเก้า เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขห้า เลขชุดของอาจารย์ทำได้สามชุดมีห้าเก้า ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้า ส่วนชุดพิเศษที่อาจารย์ชอบก็คือห้าเก้ากับศูนย์ห้าทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดปิยพงศ์ มาต่อกันที่แนวทางสองตัวล่างตรงๆนะครับของแอดบาร์ทริปเปิลพี ใครชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็ไปดึงชุดเด่นเอาทีหลังนะครับ ถัดมาก็ชุดรถคัดพิเศษงวดนี้สี่สิบสามตัวของอาจารย์ณภัทร แจ่มจรัสศรี ชุดเต็มลงไปให้แล้วนะครับก่อนหน้านั้น ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพระแพงนะครับ ใบนี้นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน สามตัวที่คำนวณได้ก็จะมีหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์เก้าสามแล้วก็เก้าหกแปดนะครับ ต่อมาด้านล่างเป็นข้อมูลชุดสองตัวมีหนึ่งศูนย์สามเก้าแล้วก็หกแปด วันที่อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสายด่วนของแอดน้ำพุ อาจารย์คำนวณได้สองศูนย์หกนะครับสองศูนย์หก สองตัวก็คือศูนย์หก มาต่อกันที่แนวทางของแอดสังคนนะครับ เป็นข้อมูลโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายสายเหนือใต้ ชมแคปหน้าจอเอานะครับแล้วก็ค่อยๆขยายดูไล่เรียงกันเอานะครับ สูตรของอาจารย์ก็จะมีเด่นเหนือชุดสามตัวแล้วก็จะมีชุดรอง แล้วก็จะมีชุดเด่นด้วยทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของแอดสังคนโค้งสุดท้ายสายเหนือกับสายใต้ ต่อมาครับรวมแนวทางของอาจารย์ปรีชามาให้สี่ใบทุกท่าน มีชุดเต็ม ชุดเด่นบนชุดเด่นล่างละครับแล้วก็จะมีแนวทางออมสินด้วย ต่อมาครับวิ่งแบบพี่ตูนทุกท่านสายสอง งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางทางซ้ายนะครับอาจารย์ให้มาจริงทุกท่านแต่ต้องขออภัยด้วยผมลงให้ไม่ทันนะครับงวดก่อน อาจารย์คำนวณได้เลขสี่นะครับสี่ก็ ไปบนทุกท่านเข้าสิบกันหน่วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ วิ่งสายสองของอาจารย์ได้เก้าทุกท่านได้เก้า สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ด มาลุ้นกันเก้าจะมาไหม ต่อมาครับจะเป็นทางชุดเต็มบนของแอดเด็กตาก แอดเด็กตากงวดที่ผ่านมา หลุดไปนะครับไม่มีสี่สี่ทุกท่านใบนี้นะครับงวดก่อน หวยออกศูนย์สี่สี่สามสอง สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนนะครับชุดเต็มบนของอาจารย์ก็ตามนี้ วันที่ สิบหกทับสิบเอ็ด นะครับ ลงครบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของแอดเด็กตาก ข้อมูลล่างลงไปแล้วก่อนหน้านั้น ต่อมาก็จะเป็นในทางสรุปบนแอดรัชนกมีโชค ชุดเด่นของอาจารย์นะครับได้เก้าหกเจ็ดกับหกเจ็ดทุกท่านชุดที่ตีกรอบอยู่ด้านบน รองลงมาก็จะมีเก้าหกหกกับหกหกอีกชุดเก้าหกห้ากับหกห้า แนวทางของแอดรัชนกสรุปบนนะครับ ต่อมาก็ผีเสื้อเทวดาให้โชคทุกท่าน ข้อมูลชุดสามตัวอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ สองตัวเหนือใต้อยู่ด้านล่าง ต่อมาก็แนวทางของแอดวิษณุ สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้สี่กับเจ็ดเด่นสุดเด่นจะเป็นเลขสี่ สามตัวได้หนึ่งสี่เจ็ด สองตัวก็จะมีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็ชุดกันสี่หกกับสี่ศูนย์ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับสิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสายด่วนวงในนะครับของแอดหมาน้อยคอยรัก สามชุดของอาจารย์ที่ทำได้ก็จะมีสามหกสี่หกแล้วก็ห้าหกนะครับ สามหกสี่หกแล้วก็ห้าหก ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับแต่ว่าเป็นสูตรทดลองทุกท่านเป็นสูตรทดลอง งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้ แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ตามนั้นเลยนะครับแถวละหก สองแถว แคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็ดูไปก่อนทุกท่าน แบ่งปันส่งต่อคุณผู้ชมนะครับ อีกใบหนึ่งก็คือใบนี้นะครับตัวเลขก็คล้ายๆกัน ทดลองสามตัว แอดศรีสะเกษกันเอง สิบหกทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับใครตาม ใครถามหา มาต่อกันที่แนวทางของแอดวินะครับ แอดวิชุดสามตัวได้เก้าสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง แล้วก็สองตัวเหนือใต้ ได้หนึ่งหกหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด แล้วก็อาจารย์ฝากเลขฝันด้วยตรงนี้ได้สี่สามศูนย์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสรุปผลคำนวณของแอดหมูผีพเนจรนะครับ อาจารย์สรุปมาให้อยู่สองกลุ่มทุกท่าน กลุ่มแรกฝั่งทางซ้ายได้สามหกห้า สองตัวมีหกห้าหกสาม อีกกลุ่มได้สามแปดห้า สองตัวมีแปดห้ากับแปดสามทุกท่าน มาต่อกันที่เลขตารางของแอดละเด่น แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ตามนี้นะครับเลขตารางก็มีอยู่สอง สองอันเนาะ ข้อมูลบนของอาจารย์นะครับ เลขเด่นที่คำนวณได้ก็คือสี่กับห้า ชุดสามตัวที่อาจารย์ชอบก็คือเก้าห้าสอง เจ็ดห้าสี่แล้วก็หกสี่สอง สองตัวบนครับที่ชอบมีห้าสอง ห้าสี่ สี่สอง ในส่วนข้อมูลล่างนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้สี่กับห้า เลขชุดมีสามแปด ห้าแปด สี่เจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดครับ ชุดที่ติดดาวก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์คูเมืองนะครับเป็นข้อมูลชุดสองตัว อาจารย์ทำได้ สองชุดนะครับมีหกเก้ากับเจ็ดเก้าแถมอีกชุดหนึ่งก็คือชุดเบิ้ลทุกท่านขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของปากกาสองสี งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นสูตรย้อนหลังถูกท่าน สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คืออยู่ล็อกฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์คำนวณได้สาม สองแล้วก็ เจ็ดศูนย์หก ชุดที่มัดก็อยู่ด้านล่างนะครับชุดแรกได้สามเจ็ดสองกับสองเจ็ด ขออภัยสามสองเจ็ดกับสองเจ็ด ชุดที่สอง สามสองศูนย์กับสองศูนย์ แล้วก็อีกชุดนะครับสามสองหกกับสองหกครับ แนวทางปากกาสองสี ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกิจจา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้สี่นะครับได้สี่ เลขชุดก็มีสี่สอง สี่หก สี่เก้า ชุดหนึ่งสองแปดตรงนี้นะครับสามตัวอยู่ด้านล่างได้เก้าสี่หกกับเก้าสี่สอง ตามนี้ทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดนะครับขอให้คุณผู้ชมสอบผ่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับสำหรับงวดนี้ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะครับ